สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มันจะต้องสามัคคีนะทุกคน ใช่แล้วเราต้องมีเพื่อนทั้งหมด2คนหรือจะเล่นกัน4คนก็ได้นะทุกคน โอเคไปเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่า Let's go. โอเคนะอันนี้ก็คือด่านแรกก็แค่เหยียบปุ่มสีแดงแล้วก็ให้เพื่อนเดินไปนะทุกคนจากนั้นเราก็เดินไปให้เพื่อนกด เฮ้ยพี่ยามจะเอาพี่ตกปะเนี่ยเมื่อกี้พี่ยาม ไร้กาดนะ อันนี้ก็ให้เราเหยียบสีเหลืองแล้วให้เพื่อนเดินไปนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนเดินไปถึงตรงนั้นแล้วเราก็กดสีม่วง แต่ว่า พี่อาร์มจะต่อยเลยพี่อาร์มทำอย่างนี้ทำไม อันนี้มันก็จะเป็นของ ซื้อของขายนะแล้วก็สามารถเอาตังอัญมณีมาซื้อได้ เราจะได้อัญมณีได้อย่างไรก็คือการชนะนั่นเองแล้วก็การ